สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันพฤหัสบดีที่ 24 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 ครับมื้อนี้ช่องครูมวลชน สเตชั่น มาอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับขณะนี้เวลา 7 โมงตรงพอดีครับ สนามบ้านดอกไม้ เบิ่งบรรยากาศครับ สนามนี้งัวเขาสวยจังน้อยครับ กำลังลงก็มี ครับ กำลังเสียวงัวลง เดี๋ยวสินำเรียนราคางัวพี่น้องฟังครับว่าเป็นยังไงสนามบ้านดอกไม้มื้อนี้ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ นี่ครับ งัวกำลังมา เขาสวยจังหน่อย พี่น้องชมบรรยากาศครับเบิ่งเพิ่นเอางัวลงรถไปก่อน ครับบรรยากาศดีนะครับเมื่อวานก็ฝนตก บ่แห้ง พอลิ่นๆ พอซุ่มเย็นได้จังหน่อย มาเนี่ยสุดใจมาเปิดงัวเฮาก่อนตะบัดนี่มา เอาเปิดแม่ขาวดีก่อนนี่
เปิดแม่ขาวเปิดที่หาครับ
เปิด45,000แม่ลูกลูกกับลูกแม่
ครับผม
สูง130บวก
30บวกครับ
ครับผม นี่แหละครับเปิดไป45,000แม่ขาวกับลูกนี่45,000 บาท ลูกได้จักเดือนละไงสม ลูกมัน
ลูกได้3 เดือนครับ2 เดือน
45,000 บาทตัวนี้ดิตัวนี้ดิเขาเปิด
แม่ท้องนี่ผมเปิด87ครับ
แม่ เปิด ตัด
มันได้8 เดือน
8 เดือนแล้วเนาะเปิด87,000ประกันท้อง
ครับ
เรียบร้อย
โอ้ยประกันถูกไหมครับ
ประกันทุกแนว สบายครับพ่อใหญ่สม
ท้องแท้ๆ
สูง100ฮอด50พ่อใหญ่สม
ครับ140บวก
รับประกันท้องพร้อมครับขาถกขาถอนประกันพี่น้องเมิดเตรียมได้กินน้อง8 เดือนกว่าเนาะใหญ่สม
ครับ
โอ้ผัวหางจนได้จูดิน สีแดงองตรง อัน ข้อใดเสื่อง
พอ KF31 ครับ
KF31 ครับ KF31 ง่ายเป็นแต่เป็นบล็อกครับ นี่บ่เนี่ยสมเปิดเท่าไหร่เนี่ยสม
ครับ แม่นี่เปิด87ครับ
เปิด87ลูกใคร
ลูกประกันแค่31ครับ
แม่บ่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ KF31 ครับ สูง140 บวกคือกัน
แม่มันกระทับพันแล้ววันที่ 30กุมภา
ทับไผ ทับพ่อใด
ตัวนี้บ่
ครับ
ทับบักกันนี่หยังผมลืมซื้อทับแล้วล่ะลืมไปอยู่ไปแม่น
ทับหลอดทับหลอดเนี่ยเนาะ เปิด87,000ครับ โคมนี่เปิด87,000ตัวเดียวใหญ่นี่เดินใหญ่สม
ตัวเดียวใหญ่77,000ครับ
77,000 บาท
ทับพันรอบครับ
ทับพันรอบ
ได้สองมือ
ได้สองมือ
นี่ครับตัวใบซึ่งมัน
เครื่องบักหยังล่ะนี่ จังนอกบาทใส่ละ KF31
ครับ
เครื่อง KF31 ครับผ่านรอบได้จักมือแล้วก็
สองมือครับ
ผ่านรอบได้สองมือครับ KF3
ครับวันที่ 2
ครับวันที่2เดือน
แม่น
แม่น2มีนา
ครับ
มื้อนี้วันที่25ผ่านมาแล้ว
ครับ
20 มื้อ สูง150บวกกันบ่ว่า60พุ่นเนาะยาย
160
คือเลยครับ
ครับ
เบิ่งมาดเพิ่น ตัวนั้นหมู่นั้นแม่นบ่ยายสม
แม่นครับ
เล่ดำเท่าใด
แม่นั่น แม่ลูกนี่ครับ
แม่ลูกบ่
แม่ลูก59ครับ
59,000ลูกผสมไปนี่
แม่ยังผสมครับ
แม่ผสมไป 300เกือบ130 130บวก สิกินนมเสยเทียน
ครับแล้วแม่ก็ขายครับ
แยกเท่าใดเนี่ยสมเนี่ย
แยก35
35,000ลูกเท่าใดลูก
ลูกก็อยู่วัง26 27นี่ละ
ต่อรองได้ทุกตัวนะยายสม ฝากเบอร์โทรยาย0
093
093
1192
1192
556
556ใหญ่สมชาย
ครับ101
บ้านหนองย่ามา101ครับมันมานะยายเด้อขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผม
ผมยัง ต่อกันยายสม สวัสดีลูกสวัสดีลูกสวัสดีลูกสวัสดี มาลงมาพอดีแล้วเฮา แม่ลูกวะเนี่ย หรือแม่ใดลูกใดเท่า <laughs> เปิดเท่าไหร่ล่ะนี่เฮานี่
11 5,000
105,000
15,000
100,000
115,000
115,000ลูกใครกันลูก
KF3
KF31 แม่ผสมไป
บอครับ
115,000ลูก KF31 ลูกกับลูกแม่กับสูงร้อยเท่าไรลูก
140
140บวกเกือบ150พอแล้วนะลูก ครับ โอ้ ก็เป็นบล็อกทุกครับ115,000 บาท แม่สาวน้อยเลยลูก
แม่สาวน้อยนี่ว่า45,000ค่ะพ่อ
45,000ลูกไผ
ลูกบักพ่อได้หรอครับ ลูกสติงเล่ค่ะพ่อ
ลูกสติงเล่45,000
ค่ะ8-9 เดือนเท่านี้
ก็น่างามอยู่ เอาโคมแม่เราบ้านนี่ ต่อรองได้ทุกโตนะลูกเขานี่
ค่ะ
เอามาจากโตมื้อนี่ เอาฝาก
มานี่ล่ะ
เบอร์โทรฝากเบอร์โทร
จ้า085
085
963
963
0168
0168ของรักฟาร์ม 101
ค่ะ จ้า ค่ะ
มันหมานลูกมันหมานเด้อ
จ้า
พอยางก่อน ง้อไผดอกครับนี่ สวัสดีครับอาสวัสดีครับ เปิดเท่าไหร่ครับนี่แม่ลูกวะ
เปิดไป62
เปิดไป62,000แม่ลูก
ต่อรองได้
แม่ผสมอีกไป
แม่ทับไปแล้วจ้ะ
ทับโตขึ้นทับหลอด
ทับหลอด
พ่อใดครับ
68
KF68 พาดรอบไป
มาทัดในผ่านหลอดจ้ะ
ลูกกับลูกแม่ลูกมันลูกไผ่ลูกบ้านหรือลูกหลอด
ลูกบ้านลูกบ้าน
เปิดได้60,000ติว่าหัน
จ้ะ
เปิดได้60,000 บาทครับนี่ต่อรองหน่อยคือเก่าละ
ต่อรองได้เล็กน้อยก็ได้หลายดอกต่อรองได้
ครับผม ตัวนี้แม่นบ่อ่านนี่
บอค่ะ เอามาคมเดียว
ครับ เปิดได้60,000ครับสูง130บวก แม่นี่ ผสม KF68 ไว้ครับ ลูกกับลูกแม่ ลูกกันบ้าน ลูกอันนั้นมันงัวเฮาวะนั่น
แม่นค่ะ
เออเดี๋ยว ฝากเบอร์โทรได้อ่ะ ฮะ
089
089
575
575
8726
8726จากไสครับ
จากปทุมรัฐค่ะ
ปทุมรัฐบ้านใด
บ้านขี้เหล็ก
บ้านจิเล็กน้ำพญขันบ่
แม่น
มันมานะครับเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาลูกตัวนี้เปิดเท่าไหร่นี่
ตัวนี้เป็นอัน แม่ผสมเค31ได้35มื้อจ้ะพ่อ
ได้35,000
ผสม
ตัวท้องไป
อันบ่ค่ะว่าจะได้30กว่ามื้อ
โอ้ โอ้แม่ใหญ่
ค่ะ
เปิดเท่าไหร่กันนี่
อันเปิดไว้60,000ค่ะ
60,000โอ้ ตะเบิง สูง140บวก เปิดไป60,000ผสม KF31 ครับ
ค่ะ
ต่อรองไหนเนาะลูก เอาฝากเบอร์โทรเฮา
ค่ะ085
085
963
963
0168
0168ของรักฟาร์ม
จ้า ค่ะ
ไปเด้อลูกเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ
สวัสดีครับ ใส่ สองโคมบ่ครับนี่
ครับ
โคมนี่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้สี่หาครับ
45,000 บาท
แปดหาตัวนี้สี่หา
45,000
เครื่องตัวละแปดเครื่อง
130 บวก
ขายเฮ็ดดิ
ลูกกับลูกไข่ลูก
ลูกแม่ครับลูกเจ้าว่าลูกตัวไหนบุญ
โอ้ลูกบ้านๆเท่านี้เนาะ
ครับผม
อันนี้เปิดไป45,000โคมนี่เดี๋ยวก่อน
ตัวนี้แปดหาครับ
85,000อันลูกไผ่
ลูกบอกเอียงล่ะ
85,000ลูกกับลูกลูกกับลูกแม่
ลูกแม่
85,000ครับ สูง140 บวก เนี่ยโคมนี่ไป โคมนี่45โคมนี่
แปดหา
85ต่อรองหน่อยเนาะครับ
ได้เบิดมือ
เอาได้เบิดมือกับพ่อขี้ข้านต่อฝากเบอร์โทรด้วยครับ
087
087
06
06
90
90
840
840จากไสครับผม
จากที่นี่บ้านสนามนี่ครับ
บ้านสนามไปไกลเขาเนี่ยเนาะเอามันมันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่หา
ครับผม
มีเทียบอะไรล่ะ ตัวนี้ลูกตัวนี้ตัวนั้นลูกตัวนั้น
ท่านเสียได้สบายดี
ตัวนี้สี่ครึ่ง
เถิกหมดคือเมียหมดนี่
แม่หนึ่งเถิกหนึ่ง
ครับเปิดเท่าไรครับนี่
99ครับ
29ลูกกันบ้านเขานี่เนาะ ลูกไผ <laughs> ลูกคนข้างบ้านกัน เปิด29ครับ แม่สาวหน่อย สูง120บวก เถิกดีเด้อครับเถิกดีเด้ เถิก20,000ครับ เป็นล่ำเขาก็จะเศร้า เป็นล่ำปีเขาก็จะเศร้า อันนี้เปิด20,000ครับอันนี้29,000ต่อรองได้ทุกตัวนะครับ ตามเบอร์โทรนะครับผม
093
093
063
063
980
980
8565
8565จากไซครับเสีย
อาสามารถครับ
สามารถเอามันมานะครับได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เงินมันก็บ่หลาย
บักเถิกไผเขาพยาคูดบ่นี่ บักเถิกเปิดเท่าไรลูก
เปิดไป30,000ครับ
30,000
ครับผม
พยาคูดตอนจังหวะแล้ว
มีคุณท่านเห็นตัว
30,000ครับ
คุณก็สิให้เศร้าแปดเลย
30,000
32,000
เราห้อง40,000พุ่น
ตัวไหน
นี่เลย
แม่นี่เนี่ยแม่นี่แหละลูกนี่
ในห้อง40,000ครับ
40,000ผสมไป
ยังครับ
ยังท้องว่าง
ว่างๆอยู่ครับแม่น
ท้องว่าง
มันผสมเทีนึงอะหลานบ่ติดมัน รอบเป็นรอบอีกรอบนึง
สูง140บวกหมดแล้วครับ แม่นี่เขาเด้
ของไผบุครับพ่อ
โอ้โอ้ ต่อรองหน่อยทั้งสองตัวนั่นลูก
ครับต่อได้ครับ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
080
080
011
011
9374
9374จากสายลูก
สุวรรณภูมิห้องนี่แหละครับผม
เอามันหมันนั่นล่ะเด้อขอบคุณครับขอบคุณไปหากล้วยก่อน
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสายหลัดเจ้าของ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่ดีสบายป่ะเจ้า ไปซื้อง่วยข่อยเด้อ
โอ้ย
ยกคอกไปเบิ่งเนี่ย
น้ำหัวหน้าไงว่าไหวดอกท่านร้อง
<laughs> เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด75,000
75,000 บาทครับ
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ลูกไผ่
ลูกของกรมครับ
ลูกกรมปศุสัตว์เนาะ สูงประมาณ สูสี103 103นี่แหละครับแม่มัน
เดียวคู่เดียว
ครับ เขาก็ได้ลูกตัวเดียวนี่แม่นบ่ เปิดไป75,000บ่ก่อน แม่ลูก งามอยู่ครับ ต่อรองหน่อยเนาะครับ
ต่อรองหน่อยครับ
ต่อรองได้ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
085
085
028
028
5874
5874จากไสอ่ะ
มาเดิมพนมไพร
พนมไพรเอามันมานะครับได้ขอบคุณหลายๆครับ อันนี้ง่วไผกันยายหมันนี่ ง่วพญาคุดบ่ มาเปิดของยายหมันเฮาพี่ แม่นี่เท่าไหร่ก็ยายมาหั่น24บ่นี่
ว่า เท่าสี่
24แม่สาว สูง120กว่า นั่นเปิดเท่าไหร่นี่มัน
แม่นี่ก็ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันครับ24 กัน
สูงประมาณ 103เนาะ
ครับ สูสี103น่ะ แต่ตัวนี้120ควรเกียบ แม่นั่น
แม่นั่น16,000
16,000 บาทครับ มันจะได้ผสมใกล้ผสมได้บ่ล่ะเนี่ยอัน
ผสมได้ พวกมันหาวมันจะขึ้นเลยเดี๋ยวมันมาจะจอยปักเลย แต่ว่ามาลา
ครับ ต่อรองได้ทุกตัวนะพ่อใหญ่
ต่อรองได้จะต่อ
ครับเอาพี่น้องสนใจครับราคาเป็นกันเองมิตรภาพครับ ต้นนั้นเปิดได้16,000ตัว2ตัวได้24,000ทั้ง2ตัวนะครับต่อรองได้ครับ ในฝากเบอร์โทรครับ
08
08
99
99
37
37
42
42
34
34เจ๊หมาน
ครับ
บ้านหยังกับบ้านจานขึ้น
บ้านสังไง
บ้านสังไงเนาะเอาขอบคุณอะไรครับ
ครับ
มันหมานครับ โอ้สวัสดีครับงัวไผนอนนี่
ผมนี่ละ
เปิดเท่าไดครับคมเนี่ย
ผมนี่ว่า65,000
65,000
65,000
ลูกแม่บ่
ลูกโค
ลูกผู้ แม่ผสมไป
ยังครับ แม่ขึ้นแล้วท่านได้ผสม
ลูกผู้ เปิดไป65,000ลูกกับลูกผู้ สูง130บวก เรียบร้อย ตอนนี้แม่นบ่ครับเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไป50,000ครับ
เปิดไป50,000ผสมไป
ผสมโตเป็นว่าผสมโตเจ้าของเขา
ผ่านรอบไป
ก็ที่ผ่านมาผ่านเดี๋ยววันที่26
โอ้เปิดไป50,000ครับ สูง140บวก ตัวไหนอีกครับ งูนั่นแม่นบ่
แม่นแม่ขาวแม่ขาวก็ลูกดำ
แม่ลูกบ่เปิดเท่าไหร่คมนั่น
แม่นแม่ลูก ผมนั่นมา50,000
50,000แม่ก็บ่ทันผสมเนาะ
บัวครับ
นี่50,000ครับ คันแยกบ่ครับนี่
แยกครับ
ตัวดำเท่าไหร่
ตัวดำก็25ตัวขาวก็25
ตัว25ครับคันแยก ตัวแดงนั่นเท่าไหร่ครับ
แดง25,000
25,000บักเถิกแม่นบ่ 25,000 25,000 ต่อรองได้ทุกตัวนะครับ
ครับต่อได้ต่อได้
ฝากเบอร์โทรได้กัน
085
085
609
609
4991
4991จากไสครับ
จากปทุมราชครับ
ปทุมราชบ้านใด
บ้านโคกกลาง
บ้านโคกกลางมันหมานะครับได้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับ
เฮ้ยมาเท่าลงบ่ครับ เปิดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เปิด35ครับ
เปิด35,000
ครับ
โอ้ลูกไผลูกกันบ้านนี่บ่นี่
ลูกบ้านๆครับ
อ๋อเปิดไป35,000 35,000 บาทต่อรองหน่อยเนาะครับ
ต่อรองได้ต่อรองได้เนี่ย
เออฝากเบอร์โทรนะครับฝากเบอร์โทรนะน่ารุ่นอยู่
081
081
928
928
1933
1933จากไสครับ
จากคนซ้ายครับ
อ้าวมันหมานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับนี่คือบรรยากาศของตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิเฮาครับ นี่งัวกำเขาสวยนะเจ้านายกำลังเข้ามาฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี่ครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งหักแพงกันไปความเก็บใจใดความไข่ใยมีลำลำด้วยสุขุมสุขคนขอกล่าวเข้ามาสบายดี